ภาพที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป
ไม่ได้มาพร้อมชุดลิเกและไม่ได้จำกัดอยู่กับเพลงแนวเดียวเพราะโตโต้อภิวันกับต้อมนิรันดร์พระเอกลิเกสองพี่น้องจากราชบุรีที่แจ้งเกิดมาจากรายการประกวดร้องเพลงและการแสดงสนใจเพลงหลากหลายแนวจึงคัดเลือกเพลงตามคำขอของแฟนคลับสลับกันจับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงและสตริงแบบสดๆผ่านไลฟ์ในแฟนเพจที่จัดกันเองมาไม่น้อยกว่า5เดือน นับจากวันที่ไม่อาจแสดงลิเกแบบเดิมได้ให้ชื่อว่าพี่ชวนร้องน้องชวนไลฟ์ลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่ยกเซตแล้วเปลี่ยนห้องต่างๆในบ้านเช่นห้องนอนห้องครัวให้เป็นสตูดิโอถ่ายทอดสดชั่วคราวโดยทีมงานเพียงไม่กี่คนทำกันเองกับโตโต้อภิวันที่นำความรู้ทางนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่เรียนมาปรับใช้
เด็กนิเทศเนาะจบนิเทศมาแล้วเราเป็นคนถ้าได้ทำอะไรแล้วเราอยากทำแบบจริงจังให้มันดีๆไปเลย ก็ค่อยๆเริ่มแบบซื้ออุปกรณ์ในการไลฟ์เริ่มไลฟ์ผ่านระบบ แต่ก็ยังใช้มือถือในการเชื่อมต่ออยู่อะไรเงี้ยครับจนอาจเริ่มมาใช้กล้องจากตัวหนึ่งเริ่มเป็น2ตัว2ตัวเริ่มเป็น3 3เราเริ่มซื้อไฟแล้วเป็นไฟสตูดิโออะไรเงี้ยเริ่มซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเพื่อแบบคุณภาพที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยและจากที่เป็น mix เสียงเล็กๆ ก็กลายเป็นว่าเราเอาใช้ของที่เราไว้ใช้ออกงานลิเกเลยอะมาใช้ในการไลฟ์ด้วย เพราะว่าคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราก็ไม่ได้มีคนดูเยอะมากขนาดนี้ แต่พอหลังจากออกรายการเรามีแฟนคลับจริงจังเนี่ยคนดูมันก็600-700ตลอด ซึ่งเราก็อยากให้คนที่ได้เข้ามาฟังเข้ามาดูเขาก็ได้รับคุณภาพจริง ๆ กลับไปอะไรเงี้ย
แอดมินจะ list เพลงมาทั้งหมดให้เราสองคนพี่น้องล่วงหน้าประมาณ 2-3 วัน แล้วเราสองคนก็จะมา list เพลงที่เราจะร้องเพลงไหนบ้าง แต่ไม่ได้ร้องหมด เพราะว่าเพลงขอมาประมาณ 40-50 เพลงต่อคนเงี้ยอย่างผม40 เพลงอย่างน้อง50-60 เพลงเราก็ต้องเลือกมาเอาเพลงที่เราร้องได้ด้วย แล้วเอาเพลงที่มัน mass กับคนฟังด้วยนะครับ แล้วก็เลือกที่หลากหลาย มีทุกแนว ลูกทุ่งสตริงลูกกรุงนะครับ สากลยังมีเลย แต่ว่าผมร้องไม่ได้อะน้องชายผมร้องได้
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร
แม้ชีวิตเปลี่ยนในเวลาไม่ถึงปีมีบ้านมีรถดูแลครอบครัวได้จากการเดินสายประกวดและแจ้งเกิดสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วเกินกว่าที่คิดไว้แต่โอกาสไม่ได้มาง่าย หากไม่ได้เริ่มต้นจากการแสดงลิเกมาก่อน โดยทั้งคู่เห็นว่าลิเกที่ได้ฝึกลีลาแสดงออกหน้าเวทีฝึกเสียงร้องและความมั่นใจเป็นพื้นฐานของงานหน้าจอในปัจจุบันที่ต้อมนิรันดร์ได้แสดงหนังและละครส่วนโตโต้อภิวันมีผลงานเพลง
ทำงานเราทำได้เลย โดยที่ เราแค่ไปเรียนรู้มุมกล้อง เรียนรู้ว่าเราจะเล่นแบบไหนให้เข้ากับละครหรือภาพยนตร์ acting มันจะต่างกันหมดเลย มันก็เลยเป็นความโชคดีที่เราเป็นพระเอกเกแล้วก็จังหวะการแสดง อันนี้โดนชมมามากว่า เราเป็นนักแสดงที่มีจังหวะการแสดงที่คมเล่นแล้วแบบชัดเจน คือเราพูด dialogue แค่ไม่กี่คำแต่เราสามารถทำให้ องค์รวมตรงนั้นคนหันมาฟังเราอันนั้นเป็นความโชคดีที่เราเป็นพระเอกลิเก แล้วก็ความสามารถหลากหลายหนึ่งเราร้องเพลงได้เต้นได้ นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเขาเรียก on stage
โต้มามีแฟนคลับจากที่หลังรายการเนี่ยครับที่มีแฟนคลับแบบจริงจังเลยก็เพิ่งจะหลังจากจบรายการแล้วแฟนคลับพวกนั้นก็ยังตามเราถึงจนตอนนี้เลยไปถึงขั้นแบบว่าเขาไม่เคยดูลิเกกันเลยแต่ว่าเวลาเราไปงานแสดงลิเกหรืองานอะไรก็ตาม เขาจะตามเราไปทุกงานเลยแบบเขาชื่นชอบติดตามตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เปลี่ยนไปมากๆเลยคือแบบทำให้เราถึงขั้นสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยจากการทำงานอะไรเงี้ยครับ
ยามถามเจ้ายังเคย
ที่ผ่านมาต้อมนิรันดร์มีโอกาสเริ่มต้นกับงานแสดงหลายเรื่องและละคร2เรื่องใหม่ที่ยังไม่ออกอากาศรับบทลิเกแสดง2คิวจากเรื่องปล้นลอยฟ้าและบทฝั่งตัวร้ายจากละครแม่นาคพระโขนง 2021 เป็นงานที่ยังไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะพาต้อมนิรันดร์ไปถึงจุดใดในวงการบันเทิงแต่พระเอกลิเกดาวรุ่งมองว่าเสริมชื่อเสียงเพิ่มจากอาชีพลิเกแม้ว่างานกองถ่ายจะเหนื่อยกว่ามากแต่คุ้มเพราะทำด้วยใจรักเช่นเดียวกับการถ่ายทอดความรู้ในฐานะวิทยากรรุ่นใหม่และกรรมการของสมาคมลิเกประเทศไทยเคยฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับเยาวชน 4 จังหวัดบางแห่งต่อยอดไปเป็นคณะแสดง ภายหลังโควิด -19 ระบาดทำให้เพิ่มสื่อการสอนออนไลน์เข้ามาเป็นเครื่องมือเป็นความภูมิใจของทายาทลิเก น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน
ยามเมื่อเธอเมียงมองแล้วพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนดังคนละเบอ เธอ